สวัสดีครับวันนี้แอดมินโอปอนะครับกับแอดมินแอร์นะก็กับเพจ VG Card Shop นะครับวันนี้ก็จะเป็นกล่องเดียวเล่นได้เลยนะกับ deck ระเบิดเพลิงราชันมังกรสี่เขาเนะเป็น Ancient World นะครับกับเกนมะบันนะ ก็เป็นสายจิตเดือดดาลนะครับก็เน้นย้ายการโจมตีเนะของฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็อันนี้ deck รวมทัพมังกรมารล้างโลกนะสายอาซีดาฮากานะกับกาเอ็นเคียวยาเนะก็กล่องเดียวเล่นได้เลยทั้งคู่เนะก็อันนี้ก็เล่นดาบเนะอันนี้เล่นเพิ่ม critical นะครับว่าดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
เพื่อเป็นการสนับสนุนในการทำคลิปต่อๆไป สามารถซื้อกล่อง VG card shop หรือเลือกซื้อสินค้าได้ที่ vgcardshop.com
ของดราก้อนไอจะได้จั่วแค่4ใบเนาะ
ไปชุบชุบโอเคดราก้อนไอเริ่มก่อน
มังกรได้จั่ว1ใบ แล้วก็ charge and draw นี่ตำนานราชันมังกรได้
ride
life ได้ gauge ได้จั่ว
ได้เกตได้จั่วปุ๊บได้ life
ได้ gauge ก็ได้จั่ว
13
เทพมารมังกรคู่สักฮาร์ด
จ่าย2 life
จ่าย 2 life
ชึบชึบเหลือ11
หา บัลลังก์ ก็แปะบัลลังก์เลย อ่ะงั้นลงเลยก็แล้วกัน มังกรมารแห่งความตายอาซีดาฮาก้า เมื่อลงมา นำการ์ด1ใบในสนามลงช่อง drop แล้วก็จ่าย3 gauge โจมตีเลย3 critical
10 9 8 7
อ๋อได้ buddy คลิกด้วยเป็น12
โอเค รอ charge and draw ตำนานราชมังกรจ่าย2 life ชึบชึบเหลือ5ได้จั่ว2ใบ ไอ้มังกรสวรรค์สร้างโลกนะ แล้วก็ตำนานราชมังกร ได้ life ได้เป็น6นะ เกตแล้วก็จั่ว โอเคจักรพรรดิเจ้าถนนโอนิสตรีทเกาะทลายสวรรค์นี่เลยดีกว่า นี่แก๊งจิตเดือดดานคัตบิลลี่นี่ดีกว่ากันเลย จ่าย2 gauge ลงวิลเลียนนัคเคิล โซกัส โอเค อ่ะ โจมตีไม่ link attack แล้วก็ใช้นี้ มังกรหุ้มเกาะรวมพลบวก power 3,000 ครับเป็น 10,000
เป็น10,000เอือตาย เมื่อตายนำดาบ จากกองการ์ดมาแปะได้เลย
link attack 5 ขีด
มาคลิก ยกเลิกการโจมตีได้1 gauge
โอเค จบ turn
เข้า turn draw ก็ charge and draw ตำนานราชันมังกรได้ life เป็น13
อืม อืม
ได้ gauge ก็ได้จั่ว
อืม
กาเอลคอกา
อืม
โอเค อันนี้มันเมื่อตีแล้วยกเลิก
ใช่ยกเลิกโซกา
soulguard ใช่ไหม
ใช่
แล้วตัวนี้ ยกเลิกตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะต้องมีไฟอะไรปะ
โซกา ใช่ได้เหมือนกัน
ไม่มี
ไม่มีอะไรตายเลย
ตีเลย
ตายเลยปุ้ง สองไลลิง เออ หก ห้าห้าเหลือสี่แล้ว
แล้ว ตัวนี้ทำอะไรได้อะ
สามขีแล้วก็จะมีถ้ามีไซส์สามอยู่ไซส์ลดหนึ่ง
มาตีข้างก็ได้
เออ
เอ้ยพลังเท่าไหร่
พันเดียว
โอเคเข้า
เออเหลือสาม
แล้ว
Stand and draw Charge and draw นี่ตำนานราชามังกรได้ เกตได้ life เป็นสี่แล้วก็จั่วหนึ่ง โอนิสติ แล้วก็อันนี้ ดากอนคิดเลเซอร์ ลิงตี หมดเลย สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคิ
ไม่ให้ละกัน ได้1 life เป็น14
โอเค ลูกผู้ชายเต็มพิกัด หมัดเพลิงเกินเพลิงพิโรธจ่ายสาม gauge ทำลาย monster ทุกใบในสนาม
เหลือ
แล้วก็ยิงสอง life
2 life เหลือ12
อ่ะจบ turn
turn draw ก็ charge and draw วันนี้ดัมบังเกอร์ดากอนใจ1 gauge ก็เอาไม่เอาเข้า
อืม
soul กัน
อืม
ก็ลงนี่อีกกาเอลคอกา
อืม
เข้าสู่ attack step
ไอ้
ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง
ต้องย้ายตีต้องตีนี่ก่อนแต่
ต้องตีคนนั้นก่อน คนนั้นพลังเท่าไหร่
เออ power 7,000 7,000อืม
อ่ะดีเลยอีก7,000
มังกรหุ้มเกราะรวมพล บวก power และ defense อย่างละ3,000เป็น10,000
เป็นหมื่น
และ counter attack
ตายหนึ่งตัว ปกติ
อืม life link หนึ่งสอง ตื้อตื้อเหลือสอง life แล้ว12อ่ะ stand and draw charge and draw มันต้องลิงตีถึงจะตีเข้า life 12หน่วย อ่ะ ลงนี้ ตี ตีนี้
เหลือตาย
แล้วก็ลิงตีสาม critical
3 critical เหลือ9
จบ turn
turn draw ได้ตำนานราชันมังกร ได้ life เป็น10ได้ gauge และได้จั่ว ตีกลางเลย
6 critical เนอะ
คิติคอล
กันไม่ได้ นะก็ ฝั่งของดราก้อนไอนะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับนะก็จริงๆอ่ะอันนี้ก็ ถ้าลงได้ก่อนเนอะดราก้อนไอไม่สามารถจะตีล้างสนามได้เนอะเพราะว่าโดนย้ายตีก่อนเนอะแต่ก็เขาก็ไม่ได้มีโอกาสตีเราเราตีเขา นะ
ตายไปก่อนแล้ว
เราไปตีเขาไปก่อนนะ ก็ไปลองจัดดูกันได้นะนี่ก็กล่องเดียวเล่นได้เลยนะครับกับ deck ของ สี่เขาเนอะอันนี้ก็สี่เขาก็ไม่มาที เนอะสี่เขาก็ไม่มาที
ยังไม่มาให้เล่น
ไม่มาให้เล่นเลย นะติดกันด้วยนะ สี่เขาเบิร์นโนวานะครับโอเคอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เนอะถ้าใครอยากจะให้เล่นนะก็ deck ไหน KD ไหนมาเจอกันก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กับ deck Ancient World นะ KDEX06 นะแล้วก็ Dragon Eye นะ KD12 ก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย